จากความสำเร็จของ 4 จังหวัดนำร่อง ที่ได้เริ่มนโยบายยกระดับ 30 บาทรักษาทุกที่ ด้วยบัตรประชาชนใบเดียวทำให้เห็นถึงศักยภาพและความพร้อมของระบบ ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลที่ทันสมัย ให้การเชื่อมต่อข้อมูลถูกต้องรวดเร็ว ส่งผลให้ประชาชนได้รับการบริการสาธารณสุขอย่างสะดวกสบายในโรงพยาบาลใกล้ๆบ้าน
เป็นเวลากว่า 23 ปีที่ประเทศไทยมี 30 บาทรักษาทุกโรคหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าที่ไม่ว่าใครก็สามารถรับการรักษาได้ ตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่ 30 บาทรักษาทุกโรคจะพัฒนาสู่ 30 บาทรักษาทุกที่ ยกระดับ 30 บาทให้รักษาได้ทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียว ยกระดับบริการสาธารณสุขไทยให้ทันสมัยด้วยระบบดิจิทัล ให้พี่น้องได้เข้าถึงอย่างทั่วถึงและเท่าเทียม ไม่ต้องรอนาน ไม่ต้องเสียเวลาทั้งวัน สามารถนัดหมายล่วงหน้า รับยาใกล้บ้าน ตรวจสุขภาพใกล้บ้านได้ มีบริการส่งยาถึงบ้านของพี่น้องประชาชน
เรื่องแผนการดำเนินการนโยบายยกระดับ 30 บาท รักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียวนะครับ ระยะที่ 2 ก็จะขยายเป็นอีก 8 จังหวัด ประชาชนสามารถเข้ารับบริการได้ทุกแห่งทุกที่ด้วยบัตรประชาชนเพียงใบเดียว เพิ่มโอกาสการเข้าถึงได้ง่ายสะดวกรวดเร็ว ลดความแออัด พี่น้องประชาชนที่มารับบริการจะถูกบันทึกข้อมูลสุขภาพดิจิทัลที่เราเรียกว่า Personal Health Record และเชื่อมโยงกันไปทั้งหมด แต่การเข้าถึงข้อมูลจะต้องผ่านการยืนยันตัวตนเท่านั้น เพราะเราป้องกันเรื่องของความปลอดภัยของข้อมูลระดับบุคคลครับ การให้บริการและค่าใช้จ่ายจะถูกพัฒนาเป็น Financial Data Hub ศูนย์ข้อมูลกลางด้านการเงิน สามารถส่งต่อให้ทุกกองทุนไปทำการเบิกจ่ายทำให้การบริการด้านสาธารณสุขเราเนี่ยมันเกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลสูงสุด จะลดความซ้ำซ้อน ลดการเข้าถึงที่ไม่จำเป็น ที่สำคัญที่สุดระบบเรามุ่งเน้นเชิงระบบทั้งหมดทั้งการส่งเสริมสุขภาพการป้องกันโรค การรักษาพยาบาล การติดตามฟื้นฟูสุขภาพ และมิติ องค์รวมทั้งหมดนะครับ
โครงการนี้ในภาพรวมจะทำให้การใช้จ่ายในแง่ของงบประมาณเนี่ยลดลงในระยะยาว และก็ตอบสนองต่อความต้องการของพี่น้องประชาชน
อีกไม่นานเราจะได้เห็นการเข้าถึงการรักษาพยาบาล และบริการสาธารณสุขที่มีศักยภาพสูงสุดเต็มรูปแบบทั่วทั้งประเทศ ความถูกต้องปลอดภัยของการเชื่อมต่อข้อมูล ความสะดวกสบายใกล้บ้าน บริการรับส่งยารวดเร็ว เพื่อการรักษาพยาบาลที่ดีที่สุด เพื่อสาธารณสุขที่ดีขึ้น เพื่อคนไทยทุกคน สุขภาพคนไทย เพื่อสุขภาพประเทศไทย